สวัสดีสมาชิกแฟนเพจสอบบรรจุครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาทุกท่านนะครับในคลิปนี้ก็จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า ตัวเลือกใดไม่ใช่จรรยาบรรณของวิชาชีพ มี4ตัวเลือกตอบนะครับกไก่ จรรยาบรรณต่อตนเอง ขอไข่ จรรยาบรรณต่อชุมชน คอควาย จรรยาบรรณต่อวิชาชีพ งองู จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการ คำถามข้อนี้นะครับเขาต้องการถามถึงว่า นะครับในตัวเลือกกอไก่ขอไข่คอควายงองูน่ะตัวเลือกใด ไม่ใช่จรรยาบรรณของวิชาชีพนะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่1ตัวเลือกเท่านั้นที่มันไม่ใช่จรรยาบรรณของวิชาชีพ ในตัวนี้นะครับเราจะอ้างอิงถึง ข้อมูลที่อยู่ในพระราชบัญญัติ สภาครูและบุคลากรทางการศึกษาพ.ศ. 2546 นะครับท่านก็ไปหาคำตอบในนั้นได้เลย จากที่ดูเพื่อนสมาชิกตอบคำถามในข้อนี้มานะครับค่อนข้างที่จะตอบได้อย่างถูกต้อง สำหรับเฉลยของข้อนี้นะครับจะต้องเป็นตัวเลือกตอบ ขอไข่ครับ ตัวเลือกใดไม่ใช่จรรยาบรรณของวิชาชีพนะครับจะต้องเป็นขอไข่นะครับเพราะว่า จรรยาบรรณของวิชาชีพเนี่ยมันจะมีอยู่5จรรยาบรรณ ประกอบไปด้วยจรรยาบรรณต่อตนเองนะครับอันนี้ถูกต้องเลยนะครับ จรรยาบรรณต่อวิชาชีพก็มีนะครับจรรยาบรรณต่อผู้รับบริการก็มี แต่ว่าจรรยาบรรณต่อชุมชนเนี่ยมันจะ ไม่ได้อยู่ในจรรยาบรรณของวิชาชีพนะครับฉะนั้นคำถามข้อนี้เขาถามว่าไม่ใช่ก็ต้องตอบข้อขอไข่นะครับดังนั้นใครตอบ ข้อกอไก่มาผิดนะครับขอควายมาผิดงองูมาก็ผิด ก็จะเป็นคำตอบคือข้อขอไข่นะครับเดี๋ยวเรามาดูที่มาของคำตอบนะครับ ก็ไปอ่านได้เลยนะครับที่พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษาพ.ศ. 2546 นะครับ มันจะอยู่ในมาตรา 50 นะครับมาตรฐานการปฏิบัติตนให้กำหนดเป็นข้อบังคับว่าด้วยจรรยาบรรณของวิชาชีพนะครับก็จะประกอบไปด้วย จรรยาบรรณต่อตนเองนะครับที่พูดถึงว่ามีจรรยาบรรณต่อวิชาชีพมีนะครับ จรรยาบรรณต่อผู้รับบริการจรรยาบรรณต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพจรรยาบรรณต่อสังคมนะครับดังนั้น ในตัวเลือกตอบที่มันมีอยู่เนี่ยมันจะเขียนว่าจรรยาบรรณต่อชุมชนมันจะไม่มีนะครับถ้า จะถูกต้องก็คือต้องตอบเป็นจรรยาบรรณต่อสังคมนะแต่ว่าด้วยคำถามข้อนี้เนี่ยเขาถามว่าข้อใดนะครับไม่ใช่จรรยาบรรณของวิชาชีพนะครับดังนั้น ข้อขอไข่เนี่ยจึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องที่สุดของคำถามข้อนี้นะครับอ่ะก็ นำเสนอที่มาที่ไปของคำตอบให้ทุกท่านได้ รับทราบกันแล้วนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ